หยาดทิพย์ ราชปาล ตอบแล้วหลังถูกโยงนิยายชูวิทย์ สามีเศรษฐีเก๊เอี่ยวสิ่งผิดกฎหมายออนไลน์ สืบเนื่องจากทางชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ที่ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลเป็นนิยายเครือข่ายสิ่งผิดกฎหมายแบบออนไลน์ แฟนดาราหอ นิยาย หนุ่มเศรษฐีเก๊กับดาราสาวแสนสวย หน้าฉากเป็นชายหนุ่มผู้ประสบความสำเร็จ อยู่คอนโดหรู2ชั้น ระดับราคา 200 กว่าล้าน บ้านหลังใหญ่สุดของหมู่บ้านหรู ราคาหลักร้อยล้าน ขับรถเฟอร์รารี่สีแดง ตามไลฟ์สไตล์คนหนุ่มผู้ร่ำรวย ดาราสาวลูกครึ่งไทยแขก จึงเลือกมอ ชายหนุ่มที่มีเบื้องหลัง พัวพันเว็บสิ่งผิดกฎหมาย แบบออนไลน์ กับชายหนุ่มรุ่นเดียวกันที่ชื่อโจ๊ก ร่วมทำสิ่งผิดกฎหมาย แบบออนไลน์ด้วยกันมาสักระยะ เคยทำงานอยู่ภายใต้ เอ็ดดี้ พานรงค์ จากโพสต์ดังกล่าว ก็ทำเอาชาวเน็ตนั้นผุดตัวย่อชื่อออกมา และหนึ่งในนั้นที่ชาวโซเชียลโยงก็คือ หยาดทิพย์ ราชปาล และสามีเมฆรามา ล่าสุดทางเพจดัง ได้ถามไปยังสาวหยาดทิพย์ กับประเด็นดังกล่าว ก็ได้คำตอบเพียงสั้นๆว่า ไม่สะดวกค่ะ พอดีพาลูกมาเรียน ช่วงนี้ไม่สะดวกสัมภาษณ์นะคะ หยาดยังไม่ขอพูดอะไรนะคะ อย่างไรก็ตาม คงต้องรอติดตามกันต่อไป ขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวส์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ